บุฟเฟ่ฟรีขนาดนี้เนี่ยจะเป็นยังไง กว้างมากใหญ่มาก เขามีของหวานด้วยที่สำคัญคือฟรีเช่นเดียวกัน
ฟรี
ยากิโซบะเอาเยอะๆหน่อย
บุฟเฟ่
อันนี้บุฟเฟ่ฟรีอ่ะ
ね。
นี่ไงนี่เขากำลังทำเจลลี่อยู่ทุกคน
どうもどうも。
เดี๋ยวมา พบกับเราสองคนเลยในช่อง
金融で
เที่ยวได้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่
はいはい。บุฟเฟ่
อีกแล้ว
ฟรี
ฟรีด้วยที่สำคัญไม่เสียตังค์
ฟรีฟรีฟรีจริงๆ
โอ้ย คลิปนี้ฟรีไม่ต้องเสียตังค์ฟรีโดยการที่ว่าเราจะมาถึงโรงงานที่ทำคนเนี้ย
こんにゃく。
คนนี้คือเป็นภาษาไทยเหมือนยังไงวะคล้ายๆบุกนั่นเองทุกคนเพียงแต่ว่าบุกญี่ปุ่นนี่คือแคลอรี่น้อย
อืม น้อยมาก
คนที่แบบจะ diet อะไรเงี้ยดีมากแล้วก็ขับถ่ายดีเพราะไฟเบอร์มันเยอะแต่คราวนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นด้วยความแบบเขามีบุกเยอะมาก
そうそううん。
เอาไปทำอาหารหลายๆแบบเอาไปทำแบบเป็นเส้นราเมงเอาไปแทนอุด้งเอาแบบไปผัดเป็นยากิโซบะอะไรเงี้ยหรือไปใส่แบบทำเป็นคล้ายๆเหมือนข้าว
ねそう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 。うん。
กินแทนข้าวอะไรเงี้ยก็ได้และที่สำคัญคือเอาไปทำของหวานด้วย
ねえ、
คือที่นี่เนี่ยสามารถกินได้หมดเลยแล้วมีตั้งหลายอย่างเลยแต่พูดขนาดนี้ไม่เคยมานะ
出た。ไม่เคยมา
มาครั้งแรกเหมือนกันถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยคนนี้คือพา
よし、キン。
เห็นทุกคนเรามาถึงแล้ววันนี้บรรยากาศข้างนอก ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วตรงนี้เนี่ยจะมีคล้ายๆกับ reception เห็นไหมแนะนำว่าให้มาเขียนเหมือนกับเขียนชื่อเขียนอะไรเงี้ยภาษาอังกฤษก็ได้นะที่ reception ก่อนถ้าเราทำนะเราจะได้อันนี้ อันนี้จะเป็นคูปองที่สำหรับกินฟรี
บุฟเฟ่
นี่บุฟเฟ่เลยนะคือกินเท่าไหร่ก็ได้นะฟรีข้างในนี้เดี๋ยวเราไปกินพร้อมๆกันนี่แหละแล้วก็จะมีตั๋วอันนี้คือเราสามารถที่จะไปดูโรงงานเข้าไปในโรงงานเลยนะคนนี้กูได้แบบฟรีเช่นเดียวกันโอเคตอนนี้เราก็ได้มาแล้วไปเดี๋ยวเราเข้าเริ่มกินก่อน
กินก่อนกินก่อน
เรื่องกินสำคัญสุดฟรีด้วยไปกินก่อนเลย โอ้นี่ทุกคนนี่คือบรรยากาศข้างในนะคะ กว้างมากใหญ่มากเฮ้ยอันนี้นี่กิ๊กอันนี้กิ๊กกินบ่อยอันนี้เป็นเจลลี่ เนี่ย แล้วไม่มีแคลอรี่ด้วยนะเนี่ย นี่มีขายตามซูเปอร์ โอ้มีเยอะเลยเนาะแต่ตรงนี้ไม่ฟรีนะทุกคนตรงนี้เสียตังค์ อันนี้แบบเหมือนเป็นโซนของฝากตรงทางออก ข้างในนะคือพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับโซนของฝากก่อนเลยอันนี้เสียเงินแต่ว่าราคาถูกมากปกติขายตามซุปเปอร์300 เยนเขามาขายที่นี่100 เยนอะไรเงี้ยเพราะว่า เขาขายในโรงงานนั่นเองนะคะ แต่เรายังไม่เสียตังค์ตอนนี้ เราจะกินฟรีก่อน
จะกินฟรีก่อน
โห คนอะไรวะ เน้นกินฟรีก่อนเลย
Okay.
นี่เดี๋ยวเราจะไปกิน ส่วนโซนที่กินฟรีไม่ยากทุกคนเดินเข้ามาแล้วก็เดินตรงมา ง่ายๆ นี่ สีฟ้า สีน้ำเงิน นี่นี่นี่ เดินตามมาดูที่พื้น ดูที่พื้น ไป เข้าไปดูข้างในกัน ถึงแล้วโซน A นะคะ ต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นอาหารหมดเลยเนาะ อันนี้แบบเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์ก่อนอื่นเลยทุกคนเขาจะมีจานแบบนี้ให้ ก็หยิบได้คนละจาน อ่ะมิจิเอาเผื่อกิ๊กเลย นี่อย่างแรกเวลาที่แบบเราไปกินโอเด้งตามเซเว่นอะใช่ปะมันจะมีแบบนี้
それでもね、甘いソースをつけるのよ。
อ๋อ แล้วนี้เนี่ย นี่เขาจะมีซอสหวาน ราเมงปะหรือว่าโซบะ
ラーメン、ラーメン。
อ๋อ ที่เขาจะเขียนด้วยนะเห็นว่าอันเนี้ยแคลอรี่18แคลเนี่ยนะ อันนี้เนี่ยแคลอรี่10แคล
次、こんにゃくキムチ。
เฮ้ย อันนี้กิมจิทุกคนแต่ทำจากคนนี้คือ เป็นรสกิมจิ นี่อันนี้ยากิโซบะ
おお。
ยากิโซบะเอาเยอะๆหน่อยนี่ทุกคนยากิโซบะก็มีราเมงก็มีของทอดก็มีทุกอย่างทำจากคนนี้กูหมดเลยด้วยนะ
おお。
ดีมาก
次、こんにゃくの唐揚げ。
อันนี้คาราเกะใช้ได้ อันนี้เทมปุระเทมปุระอันนี้สุดท้ายโหเยอะมากเต็มถาดแล้วเนี่ย แต่ยังไม่หมดทุกคนแล้วดูนี่ยังมีโซนนี้อีกไม่จิตระวังด้วย อันนี้อะไรวะเนี่ยเยอะไปหมด
刺身。
อันนี้ดูง่ายๆนี่เขาจะมีเมนูอย่างนี้ให้ดูทุกคน
これレバ刺しだって。
เฮ้ย เลวาซาชิโอ้ทำจากคนนี้กูเหรอ
そう。
สุดยอดเลย นี่ทุกคนมาแล้ว
おー、ブッフェ
อันนี้บุฟเฟ่ฟรีอ่ะ
で、フリーよ。タンはフリ
ไอ้ที่ทุกคนเห็นประมาณ3 นาทีนั่นคือฟรีหมดเลย
ー。ね。
คือเราพยายามแบบ
何も払ってないよ。
ไม่ตัดเลยแหละ ถ่ายให้ดูให้หมดเลยว่าเอ้ยเนี่ยอาหารมีประมาณอย่างนี้แล้วยังไม่หมดด้วยนะ
ね。
ไอ้ที่โซนเมื่อกี้ยังมีราเมงเย็นด้วย
そう。あと、うどん。あと、こんは。
เรามีอูด้งด้วย แล้วมีของหวาน เรายังไม่ได้เอาไปเอาของหวาน เดี๋ยวเราจะมาลองกินอันนี้ก่อน อันนี้นี่คือไม่ต้องเสียเงินเลยนะ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในเนี้ย ไม่ได้เสียเลยสักบาท
フリー。
โอเค ไม่ให้พูดเยอะของฟรีกินก่อน
うん。
ราเมงเป็นไง
ラーメン。
ชิมก่อน
อร่อยมาก うん。
เห็นว่าเป็นเส้นสีเหลืองเหมือนเส้นราเมงเนี่ยนะแต่นี่คือคนเนกุ
うん。
คือดีมาก
カロリーน้อยมาก
แล้วแคลอรี่น้อย เห็นอย่างเงี้ยมีของทอดนู่นนี่อะไรเงี้ย ทั้งหมดเนี่ยแคลอรี่น้อยมาก
ね。うまいわ、これ。
ดีมากเลยดู
อร่อย。ラーメン美味しいね、これ。
อืม เฮ้ยลองชิมยากิโซบะ
次何？
นี่ โอ้ คือเหมือนมากคือมองคือเหมือนมาก
ね。すごい肉っぽいのもこれ肉じゃないね。こんにゃくだね。
อร่อย
うん。
ซอสเขาก็คือยากิโซบะเลยอ่ะ
焼きそばだね。
อร่อย คือรสชาติแบบ เหมือนเลย ไม่ใช้ได้อ่ะ
すごいね。
ของทอด
全然こんにゃくじゃないよ、これ。
อืม เขาทำได้ไงวะ
うん。
มันเป็นแบบอย่างเดียวกัน แต่ว่ารสชาติเข้าใจนะ เพราะเขามีซอสเนาะเขาก็แบบสลับกันไป
うん。
แต่ความรู้สึกอะของการกินอะ
噛んでる感じがね、こんにゃくじゃないね。
ไม่เหมือนกันแหละ อืม
うん。
โคตรเจ๋งอะอร่อย
ていうか、これ、フリーってすごいよね。
เออฟรีอันนี้สุดยอด นี่ทุกคนนี่คือที่เราเอามาดูดิ เยอะมาก ลองกินดูแล้วดูเทมปุระคือแบบหน้าตาแบบเทมปุระมากอะ
ね。
เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวกินอันนี้ก่อน อืม อร่อยกรอบด้วยอ่ะ
ね、すっごい美味しい、これ。อร่อยมาก
มีความแบบกรอบอ่ะ อร่อยมากคือไม่คิดว่านี่คือบุกอ่ะเขาทำเก่งมากเลยนะเนี่ย
ね。
แล้วมีแบบว่า กิมจิ คนนี้กบกิมจิ โอ้โหอร่อยว่ะอร่อยทุกอย่างเลย ของฟรีนี่มันอร่อย double เลยนะทุกคน อันนี้น่าสนใจสุดปะ อันนี้เขาทำเลียนแบบตับนะไม่ใช่เนาะ
ね、レバ刺し。
นี่ทำเลียนแบบ ตับดิบเดี๋ยวนะลื่นว่ะ
はいよ。
วางก่อน
いや、持ち方がそれじゃ、うん、そうそうそう。
ไม่ กินแล้วนะอันนี้นี่น่าจะกิน เฮ้ยแต่กลิ่นเหมือนมากอ่ะ
จริงเหรอ
กินเหมือนตับอ่ะแต่ไม่ใช่ตับ เดี๋ยวไป อ๋อ เหมือนกินตับเลยแต่ไม่ใช่ตับอืม ไม่ใช่ชิมอันนี้สุดยอดมาก
あ、そう。
อันนี้สุดยอดที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนี่ดีมาก อันนี้คือโต๊ะนั่งกินแบบเหมือน food court อย่างนี้เลยนะ แต่ในนี้นี่คือกินฟรีหมดเลย แล้วเราก็นู่นเดินแมวของกินตรงนู้น มิจิชอบอะไรที่สุด
ラーメン。
ราเมง
うん。
อืม กิ๊กสายของทอดไงกิ๊กชอบดิ
ああ、揚げ物も美味しいね、これね。
<laughs> อันนี้แม่งเจ๋งมากทำมันออกมาได้ดีแล้วอย่างที่สองก็คือชอบตับเมื่อกี้ตับที่ไม่ใช่ตับอ่ะงงมาก
อร่อยมาก อร่อยจริง
อืม ใครไม่เที่ยวแถวโทมิโอกะนะคะ แนะนำเลย
มีมรดกโลกด้วย
ที่แถวนี้เนี่ยมีมรดกโลกทุกคน แล้วก็เราเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับสวนสตรอเบอรี่บุฟเฟ่ไป
ねえ。
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาแถวนี้เที่ยวมรดกโลกก็ได้ มากินสตรอเบอรี่บุฟเฟ่ก็ได้ แล้วมาที่นี่กินฟรี
บุฟเฟ่ ฟรี
สุดยอดมาก ถือว่าถ้าดูวิดีโอของเราเนี่ย สามารถทั้งกินทั้งเที่ยวเนี่ยครบเลยแหมขายของทันที หลังจากที่เรากินของคาวไปแล้ว เขามีของหวานด้วยที่สำคัญคือฟรีเช่นเดียวกัน
ฟรี
โอ้โห อันนี้คือกูมะก็คืองาเต้าหู้งา แต่ว่าไม่ใช่เต้าหู้จริงทำมาจากบุกที่ทำให้เหมือนเต้าหู้นั่นเองทุกคน แล้วก็ยังมีของหวาน อันนี้เป็นเหมือนเจลลี่ป่ะ
うん、焼く。
ที่กิ๊กกินป่ะ อ๋อ เป็นเจลลี่โยเกิร์ตทุกคน
うん。
อันนี้ก็สามารถกินได้ฟรีเช่นเดียวกัน และอย่างสุดท้าย
ね、プディン。
พุดดิ้ง
プディン。
โอ้กินก็พุดดิ้งเลย
ほほほ。
คือญี่ปุ่นเนี่ยพอด้วยความพอมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบเราอยากจะ diet ใช่ป่ะ เราก็กินเงี้ย จะกินราเมงแคลอรี่เยอะใช่ป่ะ ก็มากินราเมงแบบนี้ จะกินยากิโซบะอย่างเงี้ย แคลอรี่เยอะก็มากินโซบะแบบนี้ หรือว่าของหวานเนี่ย พุดดิ้งเงี้ย โอ้โห ตัวแคลอรี่เลยใช่ป่ะ มีทั้งไข่ทั้งน้ำตาลน้ำนมนู่นนี่
ねえ。
แต่พอมากินอย่างเงี้ยก็ลดแคลอรี่ได้เยอะ
そう、カロリーノマ
นั่นหมายความว่า กินยังไงก็ไม่อ้วนนั่นเองทุกคน อันนี้ดีมากที่อยากให้แบบมีขายในไทยด้วยนะ
ね。
ของหวานแคลอรี่
B。
0% ก็มีโคตรเจ๋งอะไปต่อ
ね。
ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ ตรงทางออกเขาจะมีแบบนี้
ね。
เป็นเหมือนโซนที่จะขายของฝาก อันนี้เขาไม่บังคับนะ ถ้าใครแบบกินแล้วเอ้ยอร่อย หรือว่าอยากที่จะซื้อไปเป็นของฝากหรือจะซื้อไปกินเองก็ซื้อได้
ね。ハンバーグだって。
หรือจะไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่ แล้วคือมีแบบอันนี้สุดยอด ฮัมเบอร์กทำจากบุกก็มีเช่นเดียวกัน
ハンバーグ。
โอนฮัมเบอร์กเฮ้ยเจ๋งมาก แล้วดูแคลอรี่ 94 น้อยมากเลยเนาะ เฮ้ยนี่เป็นเหมือนแบบว่าราเมงเย็นนี่ไง
これで13 キロ。
13 แคลโคตรน้อยอะ
おー、น้อยมาก
น้อยมากเลยอันเนี้ย หลังจากที่เรากินเสร็จแล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพามาดูโรงงาน เราจะเข้าไปในโรงงานเขาเลย
ね
เพื่อไปดูว่าเขาทำอะไรยังไง ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ดูขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า
ねไปดูฟรี
นี่เป็นทางเข้าทุกคนแล้วดูดิ ที่นี่กว้างมากเลยนะ ใหญ่มาก ไปไม่จิพาไปเลย นี่ทุกคนเดินเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะมีเหมือนกับเป็นกระจกอย่างนี้ ข้างบนเราสามารถที่จะมองลงไปได้
เดลี่
โอ้ยนี่ไงนี่เขากำลังทำเจลลี่อยู่ทุกคน
อันนั้นพุดดิ้ง
เฮ้ยพุดดิ้งนี่เขาทำเจลลี่พุดดิ้ง เดี๋ยวไปดู นี่ทุกคนอันนี้คือเขากำลังทำพุดดิ้งเห็นปะ
พุดดิ้งโอ้
พุดดิ้งที่เรากินเมื่อกี้นี่เขาทำแบบนี้
ね、
เฮ้ยเราสามารถมองเห็นได้อย่างนี้เลยเหรอ
すごいね。うん。
คือสนุกดีว่ะ อันนี้ดีมากกิ๊กว่านอกจากได้มากินฟรีแล้วคือแบบเราจะได้ความรู้แบบได้มาดูว่าเฮ้ยโรงงานเขาเป็นแบบนี้ เฮ้ยดูดิเฮ้ยแล้วดูแล้วเจลลี่เมื่อกี้ที่เราดูมามันก็จะไหลมาเรื่อยๆนะจนขั้นตอนฆ่าเชื้อแล้วก็ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วกำลังจะใส่ packing เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก็เตรียมซื้อได้เลยเตรียมจ่ายตังค์ได้เลย <laughs> นี่ทุกคนเราสามารถที่จะมองเห็นแบบนี้ได้ตลอดเลย
ね
แล้วจะสังเกตได้ว่านะ ไม่ค่อยมีคนนะไม่จีเนาะ
ねคนน้อยมาก
ส่วนใหญ่เขาจะใช้เครื่องจักร มีแต่เครื่องอย่างเงี้ย แล้วโดยใช้คน control คอมพิวเตอร์นะ
ね
โหทุกคนดูตรงนี้ทำราเมงนี่เหลืองๆอะที่เราเห็นเห็นไหม นี่แล้วก็ไหลออกมานั่นเป็นเส้นเนาะ
そう。
นั่นน่าจะแบบเป็นตรงนี้เนี่ยคือเป็นเส้นราเมงทุกคนไหลออกมา
โอ้
อ๋อ ดูดิ ไหลออกมาแล้วนี่แล้วใส่ซองเร็วมากเลยอะ ตอนสุดท้ายก็จะเป็นการทำราเมงนั่นเองนะคะที่พาไปดูนั่นเองเนาะ
びっくりした。
เฮ้ยแบบสุดยอดมากที่ราเมงที่เรากินเมื่อกี้ที่อร่อยๆอ่ะ
ね。
เราก็จะได้เห็นวิธีการทำของเขานั่นเองนะคะแล้วก็เขาเขียนไว้ว่า1วันเขาทำทั้งหมด 800,000 ห่อนั่นเอง
โอ้
สุดยอด
สุดยอด
วันหนึ่ง 800,000 โอ้โห แนะนำทุกคนเรามาเที่ยวดูสนุกดีกินฟรีด้วย
ฟรีทั้งหมด
ฟรีหมดเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กินบุฟเฟ่ฟรีเสร็จเรียบร้อย
โอเค เนี่ย เที่ยวฟรีด้วย
แล้วก็เที่ยวฟรีไปดูโรงงานเขาแบบฟรีๆเสร็จเรียบร้อย
เนี่ยสุดยอดนะ
บอกเลยว่าตั้งแต่ก้าวเข้ามาเนี่ยคือถ้าเราไม่ซื้ออะไรนี่คือฟรีตลอดทริปเลยนะงานเนี้ยคือบอกได้เลยว่าที่นี่เนี่ยแนะนำเลยค่ะถ้าใครที่แบบว่าจะมาเที่ยวดูมรดกโลกที่มีชื่อว่า
เนี่ย อืม สนุกมาก 富岡製糸
นั่นเองนะคะก็ขึ้นรูปมาเลยดีกว่า <laughs> ขึ้นรูปใช่ที่นี่นั่นเองนะก็ถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้อะไรเงี้ยแนะนำให้แวะมาเลยที่นี่นะที่นี่มีชื่อว่าคนนี้คือ
ねこんにゃくパーク
พาร์คนั่นเองนะคะคือเขาก็จะฟรีอย่างที่กิ๊กบอกนั่นแหละอาหารในที่กิ๊กกินไปก็ฟรีกันหมดเราไม่ต้องเสียเงินเสียอะไรทั้งสิ้นแต่ครั้งนี้ไหนๆก็ฟรีขนาดนี้เราก็กะว่าจะไม่เสียเงินหรอกสุดท้ายก็ไม่ไหวทุกคนมาแล้วมาถึงโรงงาน
ねโอ้
นี่
<laughs>
เขามีซุปเปอร์ด้วย
ね
แล้วถูกมากอันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยู่ญี่ปุ่นอย่างพวกเราแล้วก็อีกคนนึงก็คือเหมาะสำหรับคนที่พักพวก Airbnb หรือว่าแบบ
ね
เช่าบ้านเป็นหลังมากันเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยจะไปทำกับข้าวกินเองเหมาะมากเพราะว่ากะหล่ำปีซื้อมาถูกมาก
ねนั่นลูกใหญ่มากนะ
นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อนคนขี้อวด กะหล่ำปีหัวละอันนี้เท่าไหร่นะ60 เยน
18 บาท
18 บาท
โอ้โห
ถูกมากแล้วก็ยังมีบรอกโคลีใหญ่มาก
บรอกโคลีใหญ่มาก
หูใหญ่เท่าหน้าพี่จีใหญ่เท่าหัวพี่จีบรอกโคลีนี่เท่าไหร่นะพี่
80เยน
80 เยน24 บาท
ね
แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วย
สตรอเบอรี่ ね
สตรอเบอรี่ถูกมากแพ็คใหญ่มากนะอันนี้ราคาเพียงแค่390 เยนก็ประมาณ100
ね90เยน
บาท
อืมถูกมาก
ถูกมากถูกกว่าซูเปอร์ข้างนอกอะไรอย่างงี้อีก
ねถูกมากจริง
ถูกมากจริงๆแล้วส่วนไอ้ที่เรากินเมื่อกี้ที่บอกว่าเฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะยากิโซบะอร่อยว่ะที่แบบคล้ายๆตับก็อร่อยว่ะ
ๆ ねอืม
ก็ไม่ไหวซื้อมาแล้ว
มาแล้ว
5ห่อที่ถูกมาก
うん。
เท่าไหร่นะ
5ห่อ500เยน
5ห่อ500เยน5ห่อก็150ตกห่อละ30 บาทถูกมากเลยอันนี้เป็นราเมงเขาก็จะมีขายใช่ไหมแต่เขาไม่บังคับซื้อนะทุกคนคือเราจะไม่ซื้อก็ได้
อืม อืม そうไม่ซื้อก็ได้
ใช่จะแบบเข้ามากินฟรีกลับก็ได้
อืม ก็ได้
เขาก็ไม่ว่ากันแต่คือพวกเราแบบมาแล้วก็ติดไม้ติดมือไงถูก
ถ้า แต่ ว่าอดทำไมได้
สำหรับการพามาดูโรงงานบุกนั่นเองนะแล้วก็พามากินอาหารที่เกี่ยวกับบุกทั้งหมดโดยกินแบบบุฟเฟ่แบบฟรีๆก็มีประมาณนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วกันค่ะทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe เราด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บาย
บ๊ายบาย
การันตี